หลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาการสอนจะเป็นหลักสูตรที่ให้ครูที่จบอาจารยศาสตร์สมาธิแล้วนั้นเนี่ยไปสอนครูในโรงเรียนนะคะให้ครูในโรงเรียนนั้นเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการทำสมาธิได้เข้าใจว่าสมาธินั้นเนี่ยมีประโยชน์กับ นักเรียนอย่างไรนะคะพัฒนาครูแล้วเนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรสำหรับพัฒนาเด็กเราใช้ชื่อหลักสูตรว่าสมาธิเพื่อพัฒนาพลังจิตนะคะเราจะให้เด็กทำวิธีศาสตร์สมาธิคือทำสมาธิ5 นาที 3 ครั้งในแต่ละวันนะคะขณะนี้นั้นเนี่ยมีโรงเรียนที่เข้าโครงการนี้ทั้งหมดโดยรวมประมาณ 320 โรงเรียนนะคะและโรงเรียนที่เราทำนำร่องไปนะคะเป็นโรงเรียนคริสต์ด้วยนะคะก็คือโรงเรียนเซนคาเบียนนะคะต่อมานะคะจะเป็นหลักสูตรสำหรับอุดมศึกษาเราใช้ชื่อหลักสูตรว่าสมาธิเพื่อพัฒนาชีวิตเป็นหลักสูตร3หน่วยกิตสำหรับระดับปริญญาตรีนะคะเราเริ่มที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นแห่งแรกแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ณขณะนี้นั้นเนี่ยหลักสูตรนี้วิชานี้นะคะเป็นที่สนใจของนักศึกษามากในขณะเดียวกันเราได้พัฒนาเป็นหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษนะคะซึ่งขณะนี้นั้นเนี่ยก็มีสอนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษสำหรับระดับปริญญาตรีแล้วก็เริ่มที่จะขยายผลไปในมหาวิทยาลัยอื่นๆในระดับอุดมศึกษานั้นเนี่ยนอกเหนือจากระดับปริญญาตรีนะคะเราก็มีหลักสูตรในระดับปริญญาโทที่เราใช้ชื่อว่าสมาธิ อุดมปัญญานะคะก็ใช้เป็นหลักสูตรเดียวกันทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาเอก แล้วหลักสูตรสุดท้ายนะคะเป็นหลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาความสุขในการทำงานนะคะหลักสูตรนี้ต้องให้ความชื่นชมนะคะกับอาจารย์กัลยาพรนะคะเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมท่านเป็นผู้พัฒนาหลักสูตรนี้ นะคะขณะนี้มีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเป็นหลักสูตร 20 ชั่วโมงสอน 10 ครั้งนะคะสำหรับพนักงานออฟฟิศพนักงานทำงานนะคะจะได้เห็นว่าในการทำงานนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะคะล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้สตินะคะใช้ปัญญาถ้าเราทำสมาธิก็จะก่อให้เกิดสติที่ดีนะคะเมื่อสตินั้นเนี่ยได้หล่อหลอมจนกระทั่งเกิดการคิดอย่างเป็นระบบนะคะ มีความยับยั้งชั่งใจปัญญาก็จะเกิดขึ้นนะคะในการบริหารจัดการนะคะในการคิดในการตัดสินใจสำหรับการทำงานก็จะประสบความสำเร็จเสมอนี่คือทั้งหมด 9 หลักสูตรนะคะ